Jackie.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ จอยเพิ่งวันนี้เพิ่งเลิกงาน
Rolig. Du. Rolig, Jackie.
เพิ่งเลิกงาน เดี๋ยว พาน้องแจ็คกี้ไปเดินแล้วก็เดี๋ยวจะไป ดูว่าแถวแถวใกล้บ้านเนี่ยมันมี
Ikke takke.
เห็ดไหมเนาะ
Ikke takke.
อยู่แถวแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะหลังบ้านเนี่ย มันจะมีป่าอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เอาน้องแจ็คกี้ไปด้วย
Nei, her.
ยะ ให้พี่แฟรงค์ไปเป็นเพื่อน
Gå.
พาน้องโซเฟียไปน้องโซเฟียบอกว่า
Gå. Gå.
<laughs> เขาไปโรงเรียนวันนี้เขามีกิมข้างนอก
Gå. Jackie.
แล้วก็
Jackie.
เขาล้ม แล้วเขาก็ปวด
Gå per. Gå. Gå per.
ปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่า แล้วก็ปวดแขน เขาก็เลยไม่อยากมาด้วย ก็เลยชวนพี่แฟรงค์มา
Kom igjen. Gå per. Gå.
เนี่ยค่ะมันจะเป็นป่า
Gå per.
ป่าใกล้ๆบ้านแถวเนี้ยค่ะเนี่ยลงไปตรงนี้เนาะ แล้วถือโอกาสพาน้องแจ็คกี้ไปเดินด้วยค่ะ
Gå per. Gå.
พาน้องแจ็คกี้มาด้วย
Ja.
อากาศหนาวนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก่อนจอยจะออกมาฝนตกนิดนึง แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกละ ตอนเย็นๆเดินออกมาเอาอากาศค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่บนรถจอยก็ไม่ได้เยอะไม่ได้เดินเยอะเนาะ แค่เดินนิดๆหน่อยๆเอง ก็ ถือโอกาสแบบว่ามายืดเส้นยืดสายนะคะ ตอนเย็นๆเนาะ
Kom igjen. Ikke.
<laughs> เขากำลังหัดให้หมาเดิน เราไม่ได้หัดเขาตั้งแต่เล็กๆอะเนาะ ให้เขาเดินแบบนี้คือปล่อยเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบ
Gå.
เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ก็เอาตะกร้าใบน้อยของเราเนี่ยแหละไป ไม่เก็บมาเยอะหรอกค่ะ เพราะว่า เก็บมาก็ไม่ได้กินเยอะเนาะ
Gå per.
ตอนแรกกะจะพอแล้วนะ แต่วันนี้แบบอยากออกมาเดินอ่ะ ก็เลยถือโอกาสออกมาเก็บเห็ดด้วย ว่าจะมีไหมนะคะ ดูซิว่าจะเจอเห็ดไหมเนาะ ถ้าไม่ได้เห็ดก็ถือว่า มาเดินออกกำลังกายแล้วกันนะ โอ้มันบานหมดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มันบานหมดแล้ว เดือนที่แล้วพาน้องโซเฟียมายังไม่มีเลยนะ อันนี้ยังได้อยู่นะเนี่ย นี่ ยังได้อยู่เดี๋ยวจอย ลองตัดขาดูสิ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเห็ดอันเนี้ยมือมันจะดำ เดี๋ยววันนี้จอยจะเก็บไปแล้วก็ จะเก็บไปแล้วก็ ไปเอ่อ ตัดขาให้ดูที่บ้านแล้วกันนะคะ เห็ดเยอะมากแต่เราต้องดูดีๆนะคะว่าเห็ดอันไหนกินได้กินไม่ได้ จอยจะเก็บเฉพาะเห็ดที่จอยเคยเก็บนะคะ เห็ดที่จอยไม่เคยเก็บจอยก็ไม่เก็บนะคะ เนี่ยดูดิเดือนที่แล้วมาไม่มีนะคะเนี่ย จอยก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเห็ดเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงนะคะ บางคนก็ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเห็ดกินได้กินไม่ได้เนาะ จอยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเห็ดอันไหน แต่ว่า จอยก็จะพยายามเก็บเห็ดที่จอยเคยเก็บเนาะ ผึ้งหวานเหมือนแถว คนที่เขาอยู่ฟินแลนด์อยู่สวีเดนพวกนี้ค่ะแต่ จอยไม่เคยเห็น คือแถวบ้านจอยภาคเหนือมันไม่ได้มีป่าต้นสนเหมือนแถวนู้นไงคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ เนี่ย ดูดิ อันนี้ก็ใหญ่แล้วมันแก่แล้วค่ะไม่เอาปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาเกิดปีหน้า มันจะได้มีเชื้อของปีหน้าเนาะ อ้าวป๊าป๊า คุณดูสกา ดูสกา go up.
Nei, gå nå bare og plukk sokker.
Oh ja, okay. เขาพาน้องแจ็คกี้ไปเดินตรงนู้น ดูสิคะมันแก่หมดแล้วแถวนี้ไม่มีใครมาเก็บเนาะ ฝรั่งเขาก็ไม่กินนะคะ เดินมาตั้งไกลเพิ่งได้ดอกเดียวเอง เจออีก ดอกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะไปตัดขาที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวจะไปตัดให้ดูว่าขามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งขาลายนอร์เวย์นะคะ Ja, men den så stor att ta ikke den. พี่แฟรงค์แกไม่รู้จักเห็ดเนาะ แกก็เรียกจ้อยนี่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  แกชี้แต่เห็ดที่เราที่มันกินไม่ได้อะค่ะ ดู ดูดอกนี้สิคะ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ยมันขึ้นแก่หมดแล้วเนี่ยมาไม่ทัน มาไม่ทัน ดูดอกนี้ ดอกนี้ก็น่าจะได้นะ ดูขา ขาใหญ่อยู่ ลองเอาไป นี่ อันนี้ดอกตุ่มๆ เสียดายจังเลยถ้าได้มาตอน อาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะจอยได้เห็ดเยอะเลยนะคะแถวเนี้ย นี่มาไม่ทัน ดูมันแก่หมดแล้วอ่ะ ดูดิ ขึ้นเยอะมากเต็มแถว ใต้ต้นไม้อ่ะ แต่ว่ามันเอาไม่ได้ค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ใหญ่เอาอันนี้ละกัน อันนี้ดอกเล็กอยู่ อันนี้กำลังขึ้น เนี่ย ขาสวยๆอยู่ นี่ เสียดายมากเลย มาไม่ทันเห็ดเห็ดแก่หมดแล้ว ดูดิ ขึ้นแบบเยอะมากจนแก่หมดแล้วอะค่ะ ไม่มีใครมาเก็บดูดิทุกคน โอ้ เสียดายแท้ ฝนมันตกกันเนาะเนี่ยอันนี้เอาได้อยู่ โอ้ย ถ้ากล้องสั่นหน่อยก็ขออภัยนะคะ โอ้โห ป๊าด ขาคืออวบแท้ ขาใหญ่มาก ดูทุกคน อันนี้จะก็ไม่เอาไปนะคะเพราะว่าดอกมันใหญ่แล้วเนาะ เอาไปจะก็ไปเป็นขยะค่ะ แต่มันเยอะมาก โอ้ย เสียดายจังเลย เห็ดเยอะมากแต่เอาไปกลับบ้านไม่ได้ค่ะ เนี่ยดอกตะมุตะมิตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเอาได้ ดูดิ มันจะอยู่ใต้ตรงนี้นะคะเห็นไหม ไม่รู้ว่าขามันจะเป็นแมงเยอะไหม เนี่ยขามันจะเป็นแมงแบบเนี้ย ไม่รู้จะเอาได้ไหมเนาะ เอาแต่เด็ดเอาแต่ดอกมันไปแล้วกัน นี่ดูดิ มันจะขึ้นแบบเนี้ย เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยตาไม่ดีก็ไม่เห็นนะเนี่ย เนี่ย ดูอันนี้ขาใหญ่มาก อันนู้นก็เยอะ โอ้ยมองไปตรงไหนก็เห็นแต่ดอกเห็ด เห็ดเต็มไปหมดเลย มีแต่ขาใหญ่ๆ ดูตรงนี้ โอ้ ป๊าด ดูตรงนี้ดูมันขึ้นสิทุกคน ดูดิ อันนี้ดูขามันนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นป่าชื้นเนาะ ก็ อันนี้จะเอาแต่ดอกมันไปแล้วกัน ดู ขึ้นเรียงกันสามดอกเลย โอ้ ขาแม่พี่น้อง ดูขาเห็ด โอ้ ปาดดู เต็มตะกร้าแล้วเต็มตะกร้าน้อยแล้ว ดูตรงนี้ โอ้ ปาดโธ่ คือมาโพดพ่อแถคาเห็ดไหม ปาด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  โอ้ย สะอ่อนขาเห็ดบังพี่น้อง กำกับบ่มิด โหดพ่อบักโม่บักแตงเห็ดโอ้ย ดูดิ เห็ดมันขึ้นหนีเราหมดแล้ว เบิ้ง ดูค่ะ สองอันนี้น่าจะเอาได้ อุ้ยไม่ได้นิ่ม นิ่มไม่เอาไปเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อแล้วกันนะ ดูอันนี้ ดูขานี้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่า มันจะเป็นเหมือน เนี่ย อย่างเงี้ยเอาได้ เนี่ย อันนี้ขานิ่มเดี๋ยวเอาแต่ดอกไปแล้วกัน แต่ดูขาอันนี้สิโอ้ยเสียดาย คิดถึงคุณแม่จังเลยอยากให้ได้กินเห็ดเนาะ เห็ดผึ้งนอร์เวย์ เห็ดผึ้งขาลายนะคะไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานเด้อ เห็ดผึ้งหวานอีกคนละอย่างกันนะคะ ซูมให้ดูแล้วนะคะดูดิ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยมองไปมีแต่เห็ดน่ะดูดิดูดิดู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  โอ้ยโผดโพบักโม่บักแตงหลายคัก มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดด้วยกัน อันนี้คือตะกร้าของเรา ดูค่ะทุกคนดูมันขึ้นตะปุตะเมะนี่ขาสวยมากอันเนี้ย ดูดิ ขาตะมุตะมิมาก โอ้ น้องโซเฟียไม่มาด้วยน้องถ้าน้องโซเฟียมาด้วยได้เยอะกว่านี้อีกแล้วเนี่ย ถุงก็เอามานะแต่มันอยู่ล่างละ ไม่เป็นไร โอ้ย เต็มแล้วจะเอากลับได้ไหมน้อนี่ พี่แฟรงก์ก็ไม่ช่วยถือหรอก นี่ก็ใช่นะคะ โอ้ยเสียดายดอกมัน ดอกมันแก่แล้ว ดู เต็มเลยมีแต่เห็ด แต่เอาไปไม่ได้ ขออภัยนะคะพูดแต่คำเดิมๆเด้อ เพราะว่า ตกใจ เนี่ย เก็บเห็ดครั้งที่สามครั้งนี้ได้เห็ดเยอะมาก เห็นแต่ดอกเห็ดดู สะออนบอทุกคนจ๋า สะออนเห็ดน้ำจอยบอ พี่แฟรงค์ไปรอตรงนู้นแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็เจอ อุ้ย ดอกเบลอเบล่า ดอกใหญ่มาก อันนี้ไม่เอาไปปล่อยเชื้อให้มันไว้ ปีหน้าละกัน เอาแต่ดอกตุมๆเล็กๆน่ารักน่ารักไปโอ้ยขาสวย ขาสวยแท้ ขาอวบๆเหมือนคนเก็บเลย นี่ อันนี้เป็นทางออกแล้วนะ เป็นทางออกแล้วนะคะ พี่แฟรงค์รอแล้วมั้ง เหนื่อยแล้ว ตรงนี้ถ้าเห็นก็ไม่เก็บหรอกเพราะว่า คนเขาพาหมามาเยี่ยวมาขี้ใส่แล้วนะ ป๊าป๊าฟาดี Hei, Jackie. Jeg skal bæsje.
Jag ska bäsa, men vi kommer klara.
Se. Jackie, stå der. Jackie, stå der. Jackie.
บรรยากาศแถวนี้ก็ดีนะคะ โอเคนะคะได้เห็ดเยอะแล้วเดี๋ยวจะพากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปตัดเห็ดกันที่บ้านกันนะคะไปเจอกันที่บ้านค่ะ ดูถึงบ้านแล้ว เทออกก่อน เทออกก่อน โอ้ เยอะมาก เดี๋ยวจะตัดขาข้างนอกนะ มาตัดขาเห็ดช่วยกันค่ะ ร้อน เดี๋ยวจะตัดใส่ถุง ตัดขาใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวไปทิ้งขยะ ขาอันไหนเอาไม่ได้ก็ ขาขาวมากดู ขาสวยอยู่นะคะ คนนอร์เวย์ไม่กินนะคะเนี่ย เอเห็ดผึ้งขาลายเนี่ย แต่ถ้าเห็ดอย่างอื่นเขากินอยู่นะ มีแต่คนไทยนี่แหละกิน คนไทยคนรัสเซียจะกิน โอ้โห ใหญ่โพดโพ ฝนมันตกใส่อะเนาะสองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เลยแบบเยอะมาก โอ้เสียดาย ขาขาวอยู่เด้เนี่ย ส่วนอันนี้ถ้าเป็นแบบมันเป็นแมงกินเห็นไหม สังเกตดูนะเห็ดกินได้ก็คือแมงมันจะกินได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเห็ดอันไหนกินไม่ได้แมงมันก็ไม่กินนะ พวกเอ่อ ทากพวกอะไรอะ ถ้าทากมันกินมันไม่กินอะเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูสิ นะอย่างเงี้ย คือเห็ดกินได้นะคะ ป๊าดขา ปีนี้ได้เก็บเห็ดสามรอบ รอบนี้ได้เยอะสุด โอ้ ขาสวยมาก เนี่ยเห็นไหมทากมันกิน เดี๋ยวจะลอกออก เอาที่แมงมันกินออก อันไหนมันเอาไปไม่ได้ก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอา ขาอุ้มอุ้ม อิจฉาคนที่เขาอยู่แถว เมืองที่เขามีไอเห็ดผึ้งหวานเนาะทุกคน จอยอยากได้อยากกินมากไม่เคยกินนะไม่เคยกินเลยเห็ดผึ้งหวานอะ เดี๋ยวตัดเสร็จจะเอาไปล้าง ล้างแล้วก็ต้มนะคะเดี๋ยวจอยขอตัว ตัดแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้จะตัดขาเรียบร้อยแล้วเอาขาไปทิ้งตรง สวนหลังบ้าน ได้มาแต่ขาสวยๆเลือกเอาแต่สวยๆนะคะทุกทุกคน ทุกทุกทุกคน <laughs> พูดติดอ่างแล้วเจอเห็ดเยอะ เห็ดวันนี้ได้แต่ดอกงามๆเลย เดี๋ยวล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาไปต้ม แล้วก็ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะ แต่ยังไม่อยากกินนะคะแค่อยากไปเก็บนะวันนี้ ยังไม่อยากกินแกงเห็ดยังไม่อยากกินเมนูเห็ดวันนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้ม ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้ เห็ดรอบนี้มีแต่ขาสวยๆ ตอนเราตัดมันก็จะดำดำดำนะแต่พอเราไปต้มมันก็จะขาวนะคะเนี่ย เอ่อหลายคนถามว่ารสชาติเห็ดอันนี้เป็นยังไง รสชาติเหมือนเห็ดอะไรที่บ้านเรา คล้ายๆ คล้ายๆเห็ดอะไรอ่ะทุกคน จอยก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเห็ดที่เมืองไทยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ เอ่อส่วนดอกดอกเขาเนี่ยมันจะ เวลากัดเข้าไปมันจะก็จะกรึบกรึบเนาะ กัดเข้าไปมันก็จะกรึบกรึบ รสชาติเป็นยังไงเหรอคะ พอเราไปปรุงอาหารแล้วอ่ะจอยไม่เคยกินแบบว่าเปล่าๆนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงมันก็จะจืดๆอะเนาะ แต่ว่า พอเราไปปรุงเป็นอาหารเนาะเป็นอ่า อย่างเห็ดอันเนี้ยจอยส่วนตัวจอยจอยชอบกินอาหารเป็นแบบพวกผัดๆอะไรมากกว่าจอยไม่ค่อยชอบกินเป็นแกงเหมือนแกงเปิดแกงเปิดก็กินค่ะแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ ถามว่าชอบไหมก็ชอบค่ะแต่ว่าไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่เนาะ แต่จอยก็กินได้ค่ะ แต่จอยชอบกินเป็นผัดใส่ ซอสหอยนางรมมากกว่าจอยชอบ แบบเผ็ดๆอะค่ะ ตำพริกกระเทียมใส่เนาะเหมือนคราวที่แล้วที่จอยทำให้กิน เนาะ ก็จะเอาไปต้มเนี่ยได้ขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวไปต้มเสร็จมันก็จะยุบลงมาอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอยเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายค่ะ